ที่นี่ก็มีที่พักให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาน้องออมสินกับน้องโซนไปเก็บสตรอเบอรี่กันครับ องค์พระก็สวยงามมากเลยครับ ทางร้านก็ออกรายการครัวคุณต่อยด้วยนะครับ มื้อเย็นวันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆมากินชาบูกันนะครับ ชื่อร้านว่าชาบูกู วัดก็อยู่ห่างจากถนนหลักประมาณ ห้ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาน้องออมสินกับน้องโซนไปเที่ยวชมทุ่งกังหันลมเขาค้อก่อนนะครับ เราก็มาจอดรถกันที่ลานจอดรถของเจ้าป่าคาเฟ่แอนด์แคมป์ไซต์นะครับ อยู่ติดกังหันลมเลยครับ แล้วก็มีสวนดอกไม้เล็กๆน้อยๆให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ค่าเข้าชม คนละห้าสิบบาทนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีไม่เสียค่าบริการเข้าชมนะครับ ที่นี่ก็มีที่พักให้ด้วยนะครับ มีอ่างอาบน้ำอยู่หน้าห้องเลยครับ เดี๋ยวที่ต่อไปเราพาน้องออมสินกับน้องโซนไปเก็บสตรอเบอรี่กันครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าร้านนี้กันครับ เดี๋ยวพาน้องออมสินกับน้องโซนไปเก็บสตรอเบอรี่กันครับ ขีดเท่าไหร่นะครับ
ขีดละสามสิบค่ะแต่ถ้าเก็บได้สองโลขึ้นไปจะเป็นขีดละยี่สิบห้า
ขีดละสามสิบ อ๋อ ถ้าสองโลขึ้นไปขีดละยี่สิบห้า
ใช่
โอ้แดดร่มพอดีเลยเร็ว บริเวณสวนก็จะเป็นร่องทางเดินให้เก็บผลสตรอเบอรี่สดนะครับ พอเก็บเสร็จก็นำไปชั่งนะครับ จะคิดราคาตามน้ำหนักนะครับ บริเวณหน้าร้านก็มีสตรอเบอรี่สดขายด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีน้ำผลไม้ด้วยครับ สุราแช่ผลไม้ก็มีนะครับ เก็บสตรอเบอรี่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้สักการะบูชาองค์พระที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันครับ องค์พระก็สวยงามมากเลยครับ วัดก็ไม่ได้เก็บค่าเข้าชมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันก่อน เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราไปกินขนมจีนเจแร่กันนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอหล่มสักนะครับ ขับรถไปไม่ไกลครับ ถึงร้านแล้วครับ เลี้ยวขวาเข้ามาด้านข้างร้านก็จะมีที่จอดรถในร่มให้นะครับ บรรยากาศร้านก็มีโต๊ะนั่งเยอะนะครับ กว้างขวางเย็นสบายเลยครับ ทางร้านก็ออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะครับ ที่ร้านก็จะมีเป็นน้ำยาหม้อเล็กๆมาให้อยู่ห้าหม้อนะครับ
น้ำยา
เป็นน้ำยาอะไรบ้างครับคุณแม่
นี่กะทิภาคกลางเราค่ะจ้ะ
อันนี้กะทิ อันนี้
อันนี้น้ำพริก
น้ำพริกเหรอครับ
ค่ะหม้อกลางคือสมุนไพร
สมุนไพร
จ้ะนี่น้ำยาป่า
อันนี้น้ำยาป่า
อันนี้น้ำยาใต้
อ๋อนี่น้ำยาใต้ครับ
จ้ะ
ขนมจีนก็จะมีเป็นขนมจีนขยุ่มนะครับ ใส่จานมาให้แล้วก็ตักน้ำยาราด น้ำยาก็เข้มข้นเลยครับ
ต้องให้ใครก็
หม้อนี้เป็นน้ำพริกแกงใต้นะครับ อิ่มกันเรียบร้อยแล้วครับ ยอดมื้อนี้ก็หกร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าที่พักกันก่อนนะครับ จองไว้ที่เฟื่องฟ้าลิทรีสอร์ทเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวขับต่อไปไม่ไกลแล้วครับ
อยู่ตรงทางขวาหรือซ้าย
ขวาครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้าก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับเฟื่องฟ้าลิท
ไม่ยังยังแมวแมวแมวอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเหรอ แล้วนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ เมื่อขับรถเข้ามาในโรงแรมนะครับ reception จะอยู่ตึกอาคารด้านหน้าเลยนะครับ เป็นอาคารชั้นเดียว ด้านหน้าก็จะเป็นลานจอดรถกลางแจ้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักกันครับ
ว้าว เอารองเท้าไปเก็บเนี่ย
ด้านในก็เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะครับ
เอารองเท้าไป
อยู่ชั้นหนึ่ง มองออกไปก็มีวิวสนามหญ้านะครับ
รองเท้าพี่หมอ
ห้องน้ำก็มีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น สะอาดดีครับ มีมินิบาร์ด้วยครับ ลองนี่ลองดูซิว่าตู้เย็นมีอะไรบ้าง โอ้โห
โอ้ มีสบายมีโค้ดด้วย
มีน้ำอัดลม
มีสามส้มด้วย
แล้วก็มีทีวีเครื่องใหญ่อยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ห้องพักที่นี่ก็ห้องละหกร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ พร้อมอาหารเช้า มีค่ามัดจำสามร้อยบาทนะครับ ห้องที่พักก็เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์ห้านะครับ อยู่ชั้นหนึ่งมีหมูผัดผักกาดขาว มีไก่ผัดขิงนะครับ สลัดก็มีนะครับ มุมข้าวต้มกับผลไม้นะครับ มื้อเย็นวันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆมากินชาบูกันนะครับ ชื่อร้านว่าชาบูกู เวลาสั่งอาหารก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านมือถือนะครับ วันนี้สั่งน้ำซุปเป็นน้ำดำกับต้มยำไปนะครับ ก็บุฟเฟ่ก็คนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจจะกลับที่พักกันก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนต่อติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะพาน้องออมสินกับน้องโอโซนไปไหว้องค์พระใหญ่กันนะครับ สถานที่ก็อยู่บริเวณพุทธอุทยานเพชรบุรีนะครับ มาถึงแล้วครับ พระพุทธมหาธรรมราชาเฉลิมพระเกียรติ เดี๋ยวพาน้องโซนมาไหว้พระกันนะครับ ด้านหน้าองค์พระท่านก็อยู่ติดถนนสายหลักเลยนะครับ เดี๋ยวมื้อเที่ยงนะครับ จะพาน้องออมสินกับน้องโซนครับไปกินส้มตำกันนะครับ ชื่อร้านว่าส้มตำหน้า เอส อาร์ นะครับ ถึงแล้วนะครับ มื้อเที่ยง ส้มตำหน้า เอส อาร์ น้องออมสินอยากกินส้มตำครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามโรงแรม เอส อาร์ Residence นะครับ ร้านก็มีทั้งบริเวณ outdoor แล้วก็เป็นห้องแอร์นะครับ อาหารมื้อนี้ก็หกร้อยหกสิบเก้าบาทครับ กินมื้อเที่ยงกันอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปแวะไหว้พระกันต่อนะครับ วัดก็อยู่ห่างจากถนนหลักประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันก่อนครับ น้องโซนมาถึงแล้วนะครับ วัดธรรมยาน
พ่อครับ
ครับ
เท้ามันร้อนอ่ะ
ครับไปไปไหว้พระกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้วันที่ทุกคนทาเวด้วยนะครับ สวัสดีครับ